เอาละครับเรากลับมาดูคู่ที่สองของ เอ็ม เอ็ม เอ กันบ้างครับคราวนี้เป็น เอ็ม เอ็ม เอ หญิงนะครับในรุ่นอะตอมเวทนะครับเรียกว่านักสู้ของเราวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นมือใหม่ทั้งคู่นะครับโดยนักสู้จากมุมดำครับคือสาวนิเทศลูกหลานชาวโคราชนะครับแอบไปฝึกซ้อม เอ็ม เอ็ม เอ มาร่วมปีเลยครับเจ้าของฉายาลูกกรอกคะนองนะครับวันนี้เธอจะขึ้นมาโชว์บนเวทีนี้ครับ A fighter from the black corner from Thailand is พัชริดาบัวอ่อน มาโดยผมสีสดใสเป็นเอกลักษณ์ครับ พัชริดานี่แอบที่บ้านนะครับไปซ้อมมวยไทยตั้งแต่อายุประมาณ สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายเข้าโรงเรียนกีฬาและเริ่มเล่นมวยสากลและเริ่มฝึกฝนนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ มาร่วมปีครับเพื่อจะเข้ามาแข่งขันนะครับเป้าหมายของเธอครับคือนักสู้ที่ดีต่อยสนุกสร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูให้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูครับพัชริดาบัวอ่อนจะทำได้อย่างที่เธอพูดหรือไม่ ส่วนคู่ต่อสู้ของเธอครับมาจากประเทศเพื่อนบ้านในมุมแดงนะครับเป็นนักสู้สาวสวยจากเวียงจันทร์ครับเจ้าของฉายาดีสาวลาวนะครับเธอคือ The fighter from the red corner is ดาวมยุรี เจอคนนี้นะครับมีดีกรีเป็นแชมป์โลกมวยไทยนะครับมวยโบราณในปี สองพันสิบเก้า และเป็นทีมชาติสปป.ลาวครับในประเภทมวยสากลและวูซูนะครับ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับว่าจะมาสู้กับ นักสู้จากไทยแล้วจะมันขนาดไหนนะครับ พัชริดานี่ก็ดูพร้อมทีเดียวครับ นี่ครับต้องมีการตรวจเช็คกันก่อนสักเล็กน้อยนะครับเพื่อความพร้อมของ นักสู้ทั้งคู่นะครับ เอาละครับเดินเข้าสู่สังเวียนกรงแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนกรรมการบนเวทีวันนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณทวีพงศ์วุฒิพรหมนะครับเอาละครับการต่อสู้ตอนนี้บนเวทีพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมการต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ในคู่ที่สองกันครับ
เอาละครับเรามาตามกันต่อในคู่ที่สองครับวันนี้เราต่อสู้ แบบมวยหญิงบ้างครับ เอ็ม เอ็ม เอ หญิงนะฮะก็ต้องบอกว่ามุมดำนี่ประวัติเธอไม่ธรรมดาครับ สาวนิเทศศาสตร์ลูกหลานชาวโคราชนี่แหละครับวันนี้ ฉายาของเธอลูกกอกขนองฤทธิ์ดูว่าวันนี้จะ ขนองฤทธิ์แค่ไหนครับพัชริดาบัวอ่อนครับ
ครับส่วนฝ่ายแดงนะครับ สาวลาวนะครับ ชื่อจริงเธอชื่อดาวมยุรีนะครับ เป็นทีมชาติคิกบ็อกซิ่งเทควันโด แล้วก็ มวยสากลครับผม
เอาละครับคู่นี้ซ้ายกับขวาครับ นี่นะครับ มนต์เสน่ห์ของ เอ็ม เอ็ม เอ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับท่านผู้ชม เราดูเราก็ต้องศึกษาไปด้วยครับว่าวิธีการต่อสู้กัน ทุกๆอย่างที่มา mix รวมกัน เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะ มีศาสตร์การต่อสู้ทุกแขนงครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยยูยิสูหรือเทควันโดต่างๆนานาครับโอ้ยแม่ นี่ครับ มุมแดงก็เธอดาวมายุรีครับโอ้ย ยืนมวยสวยครับ โอ้ย
พัชริดาครับเธอพยายามเข้าไป
ต้องระวัง
takedown ครับเนื่องจากเธอเรียน Brazilian ยิวยิสูมาครับ เข้าไปแล้วครับเข้ารัดเอวแล้วครับตอนนี้ครับพยายามจะแทงเข่าแล้วก็เกี่ยวลงไปที่พื้นครับ
โอ้ดูความแข็งแรงครับแม่ตีเข่าใน โอ้ใช้พลังเยอะทีเดียวครับกอดไว้โอ้
เกี่ยวลงไปแล้ว
หักเหลี่ยมลงไป
เกี่ยวลงไปแล้วครับตอนนี้อยู่ในท่า side control ครับจะสังเกตว่าลำตัวครับของพัชริดานะครับ แนบอยู่กับลำตัวของดาวครับ
ครับวิธีการนี้คือได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างไรนี่ขาเกี่ยวกันนี่คืออะไรฮะ
ขาเกี่ยวกันอยู่ครับยังเป็นลักษณะของเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือว่าพัชริดาพยายามอยู่บน
อ่า
ส่วนดาวเนี่ยพยายามจะพลิกตัวขึ้นมาข้างบน
ครับ
ครับก็แย่งก็แย่งแย่งพื้นที่กันอยู่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพัชริดาจะได้เปรียบแล้วครับเพราะอยู่ข้างบนแล้ว
นี่คือ ครับ แต่ต้องบอกครับว่าวิธีการ ชกแบบ เอ็ม เอ็ม เอ มีการใช้ออกอาวุธมีการแก้
ครับ
มีการรุกมีการรับต่างๆนานา
ครับ
มันเป็นศาสตร์และศิลป์อีกแบบหนึ่งนะฮะเอาใครให้อยู่ข้างเวทีฮะโอ้พี่เลี้ยงเลยฮะโอ้เกาะกงทีเดียว
ใช่ครับ โอ้โหพี่เลี้ยงเชียร์ขอบเวทีเลยนะ
โอ้ โอ้นี่สั่งข้างเวทีเลยฮะโอ้น่ารักทีเดียวโอ้อ๋อไม่ใช่คุณแม่ครับคุณแม่วะ
โอ้คุณแม่
เออคุณอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดาฮะ เอาละตรงนี้นี่ล็อกคอซ้ายคืออะไรฮะ
คอตอนนี้ติดอยู่ในแขนครับซึ่งพยายามจริงๆแล้วท่านี้จะนำไปสู่ท่า submission หรือทำให้ยอมแพ้ได้นะครับถ้าถ้าเรางัดคอแต่ว่าตอนนี้ยังครับยังครับ
อืม ครับ
ยังยังรัดยังรัดไปเฉยๆครับตอนนี้ ดาวเองน่าจะพยายามคิดว่าทำอย่างไรให้ตัวเองขึ้นอยู่ด้านบนให้ได้ก่อน
ต้องมีการแก้เกม
ครับ
ฮะเหลี่ยมแบบนี้ต้องแก้ยังไงต้องเรียนให้เยอะนะฮะ
ครับผม
ก็จะบอกว่าตอนนี้นักมวยไทยของเราเนี่ยก้าวสู่เวทีโลกกันหลายคน
ครับถ้า
เอ็ม เอ็มเอ
ถ้าอยู่ใน position นิ่งๆแบบนี้นะฮะทำอะไรกันไม่ได้นะครับตามกติกาของ เอ็ม เอ Legend เราจะสั่งให้ลุกครับ
อ๋อแยกออกมาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อหมายความว่าถ้าอยู่นิ่งๆแบบนี้ไม่ทำไม่ต่อสู้กันกรรมการสามารถแยกมาเลย
ใช่ แจมเลยเหมือนมวยครับพี่ครับเหมือนมวยเข้าไปเหมือน
อ๋อ เข้ากอดกัน
เข้ากอดกันไม่ตีเข่าใช่นี่ครับจับแยกแล้วครับแล้วลุก
โดยที่ไม่ออกอาวุธ อ่านี่นะครับอ้าวมาต่อสู้กันใหม่นี่ลุกก็ลุกแบบลุกใครลุกมันก็มาต่อสู้กลางเวทีกันใหม่โอ้โหนี่ครับสปิริตครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นกันใหม่ครับตรงนี้ ดูว่าจะออกอาวุธกันยังไง โอ้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับพี่น้องชาวโคราชนี่ แม่ทิ้งหมัดขวาสวยครับ โอ้โหจับขาลูกนี้
ตอนนี้กลายเป็นทางสาวลาวครับจะชอบชื่นชอบการยืนสู้ซะมากกว่าครับตอนนี้ครับ
อืมแม่เธอมีหมัดซ้ายที่ขว้างยาวๆครับ โอ้ต้องระวังหมัดเธอด้วยครับ
อืม
ดาวมยุรีนี่เก่งหมัดไว้แน่นครับ ส่วนพัชริดานี่ก็ต้อง แก้เกมกันไปเรื่อยๆครับนี่ครับชกไปคิดไปครับทำไป
พัชริดาน่าจะคิดได้ว่าตัวเองได้เปรียบในภาคพื้นครับน่าจะพยายามพาลงพื้นครับนะครับพยายามลงพื้นโอ้แต่โดนหมัดครับโดนหมัดครับโดนหมัดครับ
โอ้
ไปแล้วครับโอ้โห ตอนนี้ก็ทำ
หัวใจ
single leg ครับ takedown ลงไปที่พื้นครับ
ท่าทางอย่างนี้ อยู่ด้านบนก็จริงอยู่แต่ถือว่าได้เปรียบไหมฮะ
ไม่ ไม่แบบแบบนี้แบบนี้ไม่ได้เปรียบครับ เอ่อเรียกว่าอยู่ในการ์ดครับคำคำว่าการ์ดก็คือขาเนี่ยไปเกี่ยวเอวคู่ต่อสู้ไว้
ครับ
ไม่ให้คู่ต่อสู้ขยับออกไปครับ
แล้วคู่ต่อสู้ล็อกขาไว้เพื่ออะไรฮะ
ขาขาของดาวล็อกเอวไว้ให้เพื่อ เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้อะ move ตัวเองออกจาก ซ้ายหรือขวา
อ๋อไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้เปรียบ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ได้เปรียบครับ
ทางนี้ อ๋อ
ครับถ้าพัชริดา
โอ้
หลุดออกจากขาแล้ว ย้ายตัวไปทางซ้ายหรือขวาขึ้นไปข้างบนได้ดาวจะเสียเปรียบมากครับ
เอาละฮะโอ้โหนี่ครับมีการแก้ ต่อสู้ไปต่อยไปแก้เกมไปเรื่อยครับ
ต้องระวังครับต้องระวังเมื่อกี้คู่เมื่อกี้จากท่านี้ครับโดน
คือ
armbar ไปแล้วครับ
ครับพละกำลังนี่ต้อง มาดีครับ สำหรับ เอ็ม เอ็ม เอ หญิงนี่ชกกันกี่นาทีฮะ
ห้านาทีเท่ากันครับ
ห้านาทีเท่ากันครับ ดูกันยาวๆครับแก้เกมไปยาวๆครับเอ้าหมดยกแรกหรือเปล่าฮะ อ่ะขอเสียงปรบมือนักมวยทั้งคู่ครับ โอ้ การต่อสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ เรามาดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นบ้างในยกแรกแม่ลูกนี้จับหักเหลี่ยม
เกี่ยวขาลงไปสวยมากครับมันอยู่ใน position เรียกว่า side control ครับ
แต่ที่สำคัญคือหลังจากอยู่ด้านบนแล้วทำคู่ต่อสู้ไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกออกมาครับ
อืมมา
โอ้โหครับพยายามตามครับแต่ว่าแม่ จับขาแล้วต่อยจับขาแล้วโอ้โหปลายหมัดนี่ครับเธอทั้งต่อยทั้งทุบครับ ดาวมยุรี โอ้หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยครับทั้งคู่ นี่ครับคือการใช้ท่านี้ต้องเอาคัดลำตัวครับทุบลำตัวอีกทีหนึ่ง ตามกันต่อครับยกที่สอง พัชริยายังยืนกาดมวยสวยครับตอนนี้แม่ทั้งคู่นี่ต้องบอกว่า ยืนมวยไทยสวยครับ
ดาวในหมัดซ้ายทำงานดีตลอดฮะ
อยู่ที่การออกอาวุธแล้วครับ
อ่าตอนนี้
โอ้โห แฟนบัตรแฟนมวยกรี๊ดการ์ดลุ้นไปตามๆกัน มันเป็นการต่อสู้ที่บอกว่า ทั้งทุกท่านี่ฮะ
รวบรวบเอวแล้วครับรวบเอวพาลงพื้นไปแล้วครับตอนนี้ครับ ดาวยังคงเหมือนเดิมครับเอาขาเกี่ยวแล้วครับ ทำ close guard ครับ มือก็ดึงพัชริดาลงมาครับเพื่อไม่ให้ลำตัวพัชริดาขึ้นสูงครับไม่งั้นจะโดนต่อยครับ
อ๋อให้แนบลำตัวไว้
แน่ไว้ครับ
ทำอะไรไม่ได้อย่างนี้โอ้นี่ฮะมีการแก้มีการกันโอ้
ใช่ครับ ครับตอนนี้ดาวพยายามจะออกข้างครับเพื่อออกให้หลุดออกจาก ด้านล่างครับผม ใช้เท้าถีบนะครับพยายามจะดันตัวออกด้านข้างครับ
โอ้โห โอ้โหลูกนี้เรียกอะไรฮะ
อ๋อพลิกพลิกได้แล้วครับพลิกได้แล้วโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้วฮะไม่ค่อยดีเพราะเข้าข้างหลังนะฮะ
อันนี้เรียกว่าท่าอะไรฮะ
พยายามจะทำ rear naked choke ครับ หมายถึงก็เอาแขนรัดไปที่คอครับดาวต้องป้องกันตัวครับต้องป้องกันตัวครับตอนนี้ครับ
อ๋อ
ไม่ได้ฮะต้องพยายามพลิก หันหน้าชนกันครับนั่นแหละครับถูกต้องครับพอทหารหลังให้นี่ เรียกว่า เสียเปรียบอย่างมากครับ
โอ้โหนี่ฮะมีการแก้การกันครับแม่พลิกไปพลิกมา หลุนตลอดเวลาครับ
ตอนนี้ พัชริดาอยู่ในท่า mount position ครับซึ่ง ต่างจากท่าเมื่อกี้เพราะว่าดาวไม่ได้การ์ดแล้วนะครับสังเกตว่าขาเนี่ยไปทับอยู่บนเอวแล้วครับ
ฮะ อ๋อนี่ฮะ
ครับ
มีตอนนี้ทับอยู่บนตัวของดาวมยุรี
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ออกหมัดไปเรื่อยๆโอ้
ครับต้องพยายามทำสะพานโค้งพลิกให้ได้ฮะอยู่นิ่งไม่ได้ครับอยู่นิ่ง
โอ้ นี่คือลูกแก้เลยใช่ไหมฮะ
ครับต้องแก้ครับ
โอ้
พลิกออกด้านข้างครับต้องดูว่า balance เขาเสียทางไหนแล้วพลิกครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้โห ลูกนี้ก็ตุนไปเรื่อยๆครับจิ้มหมัดไปเรื่อยๆแม่
ต้องระวังฮะต้องระวังเวลาพลิกนี่นิดเดียวฮะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเลยทันที
โอ้ย แม่ความแข็งแรงของเธอครับ โอ้โหฮะ
ตอนนี้คนอยู่ข้างบนนี่รู้สึกว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ฮะแต่ข้างล่างนี่เหนื่อยเหนื่อยครับ
เพราะว่าต้องใช้แรงดัน
ใช่ครับ
ต้องป้องกันตัวโอ้
ไหนจะถูกทับลงมาอีกข้างบนอีกครับ
โอ้นี่ใช้แขนทับที่คอเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ทำให้หายใจลำบากขึ้นครับนี่ครับพยายามดึงตัวขึ้นให้สูงครับ
อืม
พระพระธิดาเธอฉลาดครับพยายามดึงดันตัวขึ้นให้สูงครับเพื่อจะได้ต่อยได้ถนัด
อ๋อ
แต่ดาวขาแขนแข็งแรงมากครับ
ครับล็อกเอาไว้เลย
ล็อกไว้เลยครับ
นักกีฬาพยายามจิ้มบัตรไปเรื่อยๆครับจริงๆอยากจะเอาตัวโน้มขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับ
เพื่อให้ได้เปรียบครับ
เพื่อให้ได้เปรียบครับ
แม่แต่ความฉลาดของดาวมยุรีก็ล็อกให้แนบไว้ก่อน
ใช่ครับ ครับล็อกแน่นเลยครับ
โอ้โห เวลานี้ยังเหลืออีกนาทีกว่าๆ
นอกจากแขนแขนล็อกแล้วแล้วก็เธอก็ไม่อยู่นิ่งฮะเธอพยายามบิดสะพานโค้งตลอดนะครับพัชริดาต้องไม่ประมาทนะฮะถ้าประมาทโดนพลิกไปอยู่ข้างล่าง เรียกว่างานเข้าครับ
อืมนี่ครับ โอ้ต้องบอกว่า
เนี่ยครับพยายามพลิกพยายามพลิกครับต้องไม่ต้องไม่เสีย balance ฮะ เสียเสียเสีย balance แย่เลยฮะ
โอ้คือการ balance บนคู่ต่อสู้นี้ก็สำคัญอย่างยิ่งครับ
สำคัญอย่างยิ่งครับ
การล็อกการหักการดัดแขนนี่แหมทุกๆทุกๆศาสตร์ของการต่อสู้ต้องนำมาใช้ครับเอ๊ะนี่ยังไงฮะแขนเราพับยังไง
อันนี้แขนพับไปอยู่ด้านหลังไม่ดีนะฮะไม่ดี ต้อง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 ไม่ให้อยู่ในใน position นั้นครับ
อ่า โอ้ครับดูเด้งครับ
โอ้โหแรงแรงมหาศาลจริงๆนะฮะ
อือ
เป็นคนอื่นหมดไปแล้วฮะเนี่ย
เพราะว่าต้องใช้โอ้นี่ศอกที่ขาได้ด้วยฮะ
นี่ไม่หมดนะ ทำทุกอย่างครับตอนนี้ อีกสามสิบวิฮะ
สามสิบวินาทีนี้ฮะ โอ้ใช้แรงเยอะครับ
โอ้ แรงมหาศาลครับ โอ้โหเกือบไปฮะเรือเกือบล่มฮะเมื่อกี้
โอ้ จะพลิกได้หรือไม่ครับโอ้พลิกได้หรือไม่เอาขาเกี่ยวกัน
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว อีกยี่สิบวิครับผม
อืมก็จิ้มไปเรื่อยโอ้โหทุบไปทุบไปเรื่อยๆครับแม่
ดู ดูเหมือนไม่มีอะไรฮะแต่เหนื่อยมากจริงๆฮะอย่างนี้
มัน สะสมไปเรื่อยๆนะฮะแบบนี้
สะสมไปเรื่อยๆ
อืม เก็บเล็กผสมน้อยไปครับอ้าวหมดยกที่สองครับอ้าว
หมดยกที่สองครับโอ้โหหายใจหายคอไม่ทัน
พักหายใจหายคอก่อนฮะ พักกันครู่เดียวครับ เรามาตามกันต่อครับ
เข้ามาสู่ยกที่สามครับยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายยกที่สามครับมาดูการแก้เกมของทั้งคู่ครับทั้งดาวมยุรีแล้วก็ของพัชริดาบัวอ่อนครับว่ายกนี้จะออกอาวุธกันอย่างไรบ้าง ก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์การต่อสู้ครับที่พี่น้องชาวโคราชได้เห็นได้เจอได้พบครับลุ้นกันเสียงกรี๊ดกราดขอบเวทีโอ้โหตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแทนนักมวยแล้วครับ ลูกนี้อีกแล้วครับ
เป็นลูก takedown ถนัดของเธอฮะ
ก็ต้องบอกว่าถนัดใครถนัดมันแล้วครับการต่อสู้แบบนี้ นักมวยไทยของเราที่ไปลุยต่างประเทศก็มีหลายคนนะฮะ ล่าสุดก็เป็นของ รถถัง นะฮะ
ครับ
ที่ไปต่อสู้อยู่ที่ต่างประเทศ
ตอนนี้น้องดาวก็กลับมากาดแล้วครับก็คือใช้ขาเกี่ยวคู่ต่อสู้ครับที่เอวครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับพยายามกดคอลงไปครับแล้วก็พยายามพลิกครับแต่จะไม่เสียเปรียบเหมือนเมื่อสักครู่ครับ เพราะตอนนี้ขาได้กาดแล้ว
แหม่ ผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมที่ดูทางช่องแปดอยู่นะขณะนี้ จะมีเสียงกรี๊ดอยู่ข้างผู้บรรยายนะครับ ไม่รู้ใครถามอะไรร้องแต่เออเออเอออย่างเดียวครับคนโคราชบ้านเองร้องแบบนี้แหละครับ เชื่อว่าวันนี้การถ่ายทอดสดไปหลายประเทศครับ โดยเฉพาะพี่น้องสปป.ลาวครับก็คงต้องชมกันอยู่ครับก็ต่างคนต่างลุ้นครับในการต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ หญิงครั้งนี้
ครับทำอะไรกันไม่ได้ฮะกรรมการสั่งแยกครับลุกขึ้นมาใหม่ครับ
โอ้โหเห็นแล้วเหนื่อยแทนทั้งคู่ครับ ต่อสู้กันมาถึงยกที่สาม
พัชริดานี่รอหมัดซ้ายอย่างเดียวฮะหมัดซ้ายดาวออกเมื่อไหร่ takedown ทันทีเลยฮะดาวต้องระวังนะมาแล้วตามสูตรเลยฮะ ออกซ้ายเมื่อไหร่ takedown ทันทีเลย ครับดาวต้องดักให้ดีฮะ
ต้องเข้าจังหวะให้ถูกที่ถูกเวลานะครับโอ้โหนี่แกโอ้ ไม่แล้วครับลูกนี้ลูกถนัดของแกจริง แหม โอ้โห หลายๆคนตะโกนบอก headlock headlock ยังไงครับ headlock เนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
<laughs> เหมือนว่าจะดูมวยปล้ำเยอะโอ้เชียร์ข้างขอบไปที่ headlock headlock ว่างั้น ท่านี้เป็นท่าถนัดของนักชกของไทยนะ
ฮะ takedown นี่ถนัดมากเพราะว่าล้อคือแกฉลาดฮะแกรอจังหวะดาวซึ่งหมัดซ้ายดีพอหมัดซ้ายออกแกก้มเลย
ครับ ครับ ก้มปุ๊บหักหักทิ้งเลย
ใช่แล้ว พอมุบแล้วก็พุ่งตัวเข้าไปชนเลย
ฮะโถมตัวอยู่ด้านบนทันที
ฮะ ใช่ครับผม
แม่ ก็ต้อง ดูต่อดูต่อครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบในขณะนี้
การทำ takedown นี้ก็ต้องระวังฮะทันทีน้องดาวเรายังไม่มีเข่าฮะ เราเป็นนักมวยไทยเราเนี่ย
อืม
มีเข่าครับ
มีเข่าได้ด้วย
ครับผม
โอ้ในขณะที่นอนอยู่เหรอฮะ
ขณะที่พุ่งเข้ามาชนครับพี่
อ๋อดักเข่าไว้เลย
ดักเข่าไว้เลยแต่นี้น้องเขาอาจจะยังไม่ถนัดเหมือนเหมือนเหมือนคนไทยเรา
อ่า อ่า ครับ จังหวะอาจจะยังไม่ได้แต่ดูตอนนี้ก่อนครับ ดูว่าเหมือนจะได้เปรียบเล็กๆครับโดดทุบแล้วครับ
อืมครับสู้ตายครับตัวนี้ครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกับยี่สิบวินาทีโอ้ย
โอ้โห
มาแล้วครับวินาทีทองของเธอหรือเปล่าครับ โอ้ลูกนี้กันลูกนี้อันตรายเหมือนกันนะฮะ
ใช่
โอ้เหมือนจะเข้าไปหาลูกลูกถีบของเขานี่แรงเหมือนกันนะฮะ
โดน โดนก็ไม่ดีนะโดนก็ไม่ดีหนักฮะ โอ้โห ลุกขึ้นมาได้ครับโอ้โหสุดยอดครับคู่นี้อืม
โอ้ ดาวมยุรีลุกขึ้นมาได้ครับแม่ ถ้าเปรียบเทียบเลยดูลำตัวแกดูโครงสร้างแกใหญ่กว่า น้องพัชริดานะฮะ แต่หัวใจนี่นักสู้โอ้มาแล้วครับ
ดูแข็งแรงครับโอ้โห
โอ้โหความแข็งแรงเธอไม่ธรรมดาครับทั้งคู่ แม่ต้องกราบหัวใจของเธอทั้งคู่จริงๆสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ
เห็นก็เหนื่อยแทนแล้วฮะ
เอาละครับ ยี่สิบวินาทีสุดท้าย ความได้เปรียบเสียเปรียบนี่ผมดูไม่ออกครับตอนนี้ ต้องวัดที่กรรมการแล้วครับว่าใครทำได้ดีทั้งหมดสามยกที่ตามกันมา นี่ฮะ ดูไม่ออกเลยครับ โดนมั่งไม่โดนมั่งก็ใส่อาวุธกันไป
หมดยกครับผม
โอ้ หมดยกสุดท้ายครับยกที่สามครับโอ้โหแฟนหมัดแฟนมวยปรบมือดูฮะหัวใจทั้งคู่ครับกราบแล้วก็กอดกันโอ้โหไม่ได้อยู่ในกติกาใดๆทั้งสิ้นแต่อยู่ในหัวใจนักกีฬาทั้งคู่ครับ
สุดยอดครับผม
ขอเสียงปรบมือแรงให้นักชกทั้งคู่ครับ นี่ฮะ เอ็ม เอ็ม เอ หญิงของเรา และ เอ็ม เอ็ม เอ หญิงพี่น้องชาวลาวครับนักสู้จากเวียงจันทร์ เรามาดูการให้คะแนนอย่างเป็นทางการครับมาดูภาพช้าก่อนครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างลูกนี้อันตรายครับลูกนี้ลูกถีบ
อือหือ
ถ้าหากโดนส้นเท้าหนักๆนี่ถือน็อกได้ไหม
น็อกครับผมน็อกมาหลายคนแล้วด้วยครับจริงๆอ่าทีมจะทีมจากด้านล่างครับ
เขาเรียกว่าลูกอะไรฮะลูกนี้ อืมโอ้โหฮะ แรงนะฮะ เราจะบุ่มบามเข้าไปผีผามเข้าไปไม่ได้ครับ ลูกนี้มีอันตรายทุกอย่างครับของ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ หอบเหนื่อยทั้งคู่แล้วครับนี่ครับ พอเข้าเหลี่ยมในแล้วก็ทันทีครับโอ้ขาเกี่ยวแล้วล้มเลย
ครับ
นี่ฮะพยายามอยู่ด้านบนครับก็ทุบไปเรื่อยครับ ทำให้คู่ต่อสู้ได้รับการบาดเจ็บไปเรื่อย โอ้ยดูครับแฟนๆอยู่ขอบกรงเอาละครับไปดูการให้คะแนนอย่างเป็นทางการครับเชิญครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับผลการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คะแนนถือเป็นเอกฉันท์นะครับ ให้มุมดำเป็นผู้ชนะ The winner is Black Corner พัชริดาบัวอ่อน ส่วนยังสมศักดิ์ศรีนะครับแล้วต่อไปครับผมขอเชิญนะครับ คุณชัชวาลวงจรครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาขึ้นมอบเหรียญรางวัลครับ ตอนนี้นักกีฬาทั้งคู่สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ